จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ พบกับของขวัญนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 5 ของ นิตติ้งพื้นฐาน by ของขวัญ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทิ้งช่วงไป เผอิญว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางที่บ้านนะคะ มันเกิดปัญหาขึ้น เพราะนั้นเรื่องของการดาวน์โหลดข้อมูลอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้ช้า ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเอาไว้ ก็เลยต้องทิ้งช่วงไปสักระยะหนึ่ง หวังว่าคงไม่งอนกันก่อนนะ อ่ะ อันนี้เรามาเรื่องของเราดีกว่าเนาะ ก็เมื่อคลิปที่ 3 คลิปที่ 4 เนาะ ขวัญได้พูดในเรื่องของการถักนิตติ้ง ซึ่งในตอนนั้นน่ะเราถักแทงลงตลอดเนาะ ทั้งไปและกลับนะ ให้ดูหน้าตาแป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้ หน้าตาอันนี้เราเรียกว่าลาย garter garter คือการแทงลงตลอดทั้ง ไปและกลับ ไปและกลับนะคะ ไปตลอดทั้งผืน เราจะเรียกลายนี้ว่าลาย garter อ่ะ ในการถักไม้ตรงนะคะ อ่ะ แต่ทีนี้ วันนี้เราก็จะมาเรียนอีกลายหนึ่งก็คือลาย stocking นะคะ ซึ่งลาย stocking เนี่ยมันก็ต้องมีการถัก purl คือ knitting มันมีอยู่แค่2ลายค่ะ ถ้าเอา main หลักพื้นฐานจริงๆ main หลักจริงๆเลยคือ knit กับ purl อ่ะทีนี้ว่าวันนี้เรามาเรียนการถัก purl กันนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ขวัญอยากให้เหมือนเดิม ก็คือถ้าเป็นไม้ตรงยังวางบนพาดแขน พาดบนท้องแขนยังบนตัวแขน ขอโทษที บนตัวแขนยังไม่ถนัด ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ดันไปที่ตัวเราก่อน พอเราจับหลักได้แล้วค่อยมาจับเป็นกากบาทไขว้แบบนี้เนาะ อันนี้เราถักเป็นแบบลักษณะของเครื่องหมายบวกก่อน อันนี้จะบอกก่อนว่าถ้าถักนิดเนี่ย ลักษณะไหม ลักษณะไหมคือตัวนี้ ไหมเส้นยาวเนี่ยค่ะ ก็คือควรที่อยู่ด้านล่าง แต่ทีนี้ว่าถ้าเวลาเราถัก purl ชิ้นงานเราต้องอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่ง เพราะวันนี้เราจะเห็นกันชัดๆ แทง คือถ้าถัก knitting เราถักอย่างนี้เนาะ เราแทงจากด้านหน้าลงเฉียงไปด้านหลังแบบนี้ แต่ในกรณีที่เราถัก purl ช้อนไหมขึ้นมาค่ะ ห่วงแรกเลยนะคะ ช้อนไหมขึ้นมา ให้ดูมุมกว้างก่อน มุมกว้าง ก็คือไหมเนี่ยเราอยู่ข้างบนไม้ถักละ โอเค มือซ้ายของเราดันชิ้นงานขึ้นค่ะ มือขวาแทงขึ้น แทงขึ้นนะคะ จับเหมือนเดิมค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ ค่ะ เกี่ยวไหมคว่ำเหมือนเดิมค่ะ นิ้วชี้ยังตัวเป็นตัวบังคับห่วงอยู่ ตอนนี้เราถักให้ได้ก่อนเนาะ นิดกับเพอ พันหัวเข็ม แล้วก็4 step เหมือนเดิมค่ะ 1 step 1แทงขึ้น step 2ขวา อ้อมด้านหลังไม้มาซ้าย จากนั้นแล้วดึงนิดเดียวนะคะ ดึงให้มันรัดมารัด ไหมรัดกับตัวไม้เพื่อที่จะกดลงค่ะ step ที่3กดลงแล้วปลดออก เอาใหม่นะคะ ไหมยังอยู่ด้านบนอยู่เหมือนเดิม 1 2 พันหัวเข็ม 3 เกี่ยวลงทางเดิมที่เราเข้ามาค่ะ แล้วปลดออก 4 ปลดออก 1 2 3 เอาใหม่ 1 2 3 และ 4 ช้าๆนะคะ ทำแบบนี้ไปจนสุดแถวค่ะ แทงขึ้น อ้อมซ้ายมาขวา ขวามาซ้ายค่ะ เกี่ยวไหมลง กลับทางเดิมแล้ว ดึงออก แทงขึ้น ขวา อ้อมมาซ้าย กดไม้ลง 3 กดไม้ลง 4 ปลดออก ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนสุด ถ้าทำเร็วไปยังไงติดเข้ามาได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ไปตลอด ค่ะ พอจบแถวแล้วหน้าตาด้านนี้จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูด้านถูกกัน ด้านถูกก็คือด้านหน้านี้นั่นเอง ขออนุญาตขยายกลับสุดที่ดู อ้อ ขยาย ขยายผิด ลาย stocking เนี่ย stocking ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าวิธีการถักคือถักนิดหนึ่งแถว ก็คือถักนิดนะคะ ไปจนสุด เนี่ย หน้าตาของนิดจะเป็นไหม อันนี้เราจะเรียกหน้าตาแบบนี้ว่าหน้าตาถูก แต่ถ้าเราถักผิดปุ๊บ หมายถึงว่าเรากลับด้านผิด ปุ๊บ เราจะถักเพอ นะคะ ก็คือลายนี้บอกก่อนว่าต่อให้ถักยังไง บอกก่อนว่าลายนี้จะม้วนนะ คือลักษณะของงานตัวนี้ค่ะ มันจะม้วนนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลายของลายพื้นฐานของงานถักนิตติ้ง เราเรียนกัน2ลายแล้วนะ ลายที่1คือลาย garter คือการแทงลงตลอดนี่ ลายนี้ ลาย garter ลายแทงลงตลอดนะคะ ต่อมาอันนี้คือลาย stocking ก็คือนิด1แถว แล้วก็เพอ1แถว งานที่ออกมาก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวขวัญขอแถมในเรื่องของตัวสัญลักษณ์ให้ดูแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นหนังสือภาษาอังกฤษในบางเล่มไม่แน่ใจว่าสีจะเห็นไหม โอเค ก็คือ สัญลักษณ์ตัวย่อของเขาก็คือตัว P เลยธรรมดาปกติ แต่ถ้าเป็น P อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมโดยมากจะเป็นของงาน Easy Knit นะคะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษในหนังสือบางเล่มก็จะเขียนทับศัพท์เต็มไปเลย purl คำเดียวจบ หรือถ้าเป็นหนังสือญี่ปุ่นเป็นหนังสือจีนก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สัญลักษณ์เส้นสี่เหลี่ยมบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วก็ขีดกลาง แต่ถ้าหนังสือไทยคนไทยเราเขียนนะคะ คนไทยเราจะเขียนหนังสือก็คือมีทั้งรูปภาพแล้วก็ตัวอักษร บอกนะคะ ก็คือจะเป็นบางเล่มเขาก็จะพูดถึงว่าการแทงขึ้น แทงขึ้น แทงลง เขาจะไม่พูดศัพท์แบบขวัญพูดนะ ก็คือแทงขึ้นกับแทงลง ก็ลองไปเปิดดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าขวัญจะเอามาให้ดูก็แล้วกันเนาะว่า แหมซูมเข้าซูมออกยังซูมผิดอยู่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแล้วกันว่าเดี๋ยวพอขึ้นลายแล้วเนี่ย เดี๋ยวขวัญจะกางพร้อมกับ pattern แล้วกัน เราจะได้เห็นว่า อ่าน pattern ไปด้วย แล้วก็เรียนถักไปด้วย นะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นลายอะไรนั้นโปรดติดตามนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในกลุ่มของ นิตติ้งพื้นฐาน by ของขวัญวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณที่ติดตามนะคะ